ผมว่า ผมว่าความเชื่อเนี่ยมันมันเป็น สิทธิส่วนบุคคลนะมันเป็นสิ่งที่เขาเจออะถ้าเขาได้เจอเขาก็จะเชื่อเหมือนรถชนแต่แบบปึ้งแต่แบบทำไมเหมือนมีอะไรมากันไว้อะไรเงี้ย
หนูเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
มันเปรียบเสมือนแอปพลิเคชันที่เข้ามาเสริมฟังก์ชันในการใช้งาน มันเป็นสัญญาบางอย่างที่เหนี่ยวนำพลังงานที่เราต้องการ บางคนต้องการชื่อเสียงเงินทอง บางคนต้องการความรัก บางคนต้องการประสบความสำเร็จ
พิมเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มาก เพราะว่า เป็นคนที่โดนปลูกฝังเรื่องการสวดมนต์ทำบุญ บูชามาตั้งแต่เด็ก รู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเรามันคลาดแคล้วกับสิ่งที่ไม่ดี เออถึงมันจะเห็นว่ามันจะเข้ามาหาเรานั่นแหละ แต่ว่าเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างมันทำให้มัน หลีกหนีไปอีกทางหนึ่ง
เป็นโควิดแต่หายแล้วแต่ในสิบสี่วันนั้นเราไม่มีอาการอะไรเลยไม่มีตัวร้อนไม่มีไอไม่มีไข้ไม่มีอะไร แต่แบบ มันอาจจะเป็นโชคของเราอะไรเงี้ยหรือว่า คนดีผีคุ้มอะไรเงี้ย <laughs> แต่แต่ไม่น่าจะใช่คนดี <laughs> คนเหี้ยตายยากอะไรอย่างงี้มั้ย
คือมันมีช่วงก่อนหน้าหนึ่งที่หนูจะตัดสินใจว่าหนูจะไม่นับถืออะไร จะเชื่อแต่ตัวเองอะ มันมีตอนหนึ่งที่หนูเคยไหว้หรือเคยขอ คือส่วนมากหนูจะขอเรื่องการทำงานของหนูชีวิต ขอให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี แต่สุดท้ายแล้วอะหนูรู้สึกว่าต่อให้เราไม่พยายามอะ ด้วยตัวเอง ก็ไม่มีอะไรช่วยเราได้ ดังนั้นหลังจากนั้นมาหนูเลยกลายเป็นคนที่เชื่อแต่ตัวเอง คือหมายถึงว่าถ้าเราคิดว่าเราทำดีแล้ว แล้วมันไม่เดือดร้อนใครหนูว่าแค่นั้นโอเค แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ ก็สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียว คือหนูว่าพูดพูดกับทุกคนตลอดว่าหนูไม่เชื่อแต่ไม่ใช่หมายความว่าหนูลบหลู่ หนูไม่รู้หรอกว่ามันมีจริงไหม คือมันก็พิสูจน์ไม่ได้ อันนี้จะไม่ดราม่าใช่ไหมคะพี่
น่าจะเป็นอาจารย์ศักดิ์ที่มีชื่อเสียงมากของคนไทย
ใครได้สักกับท่านนี่ก็คือ รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองมีชีวิตที่ดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงยันห้าแถวก็คือโอเคเป็นที่ masterpiece มากๆ
ผมไม่มีรอยสักครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่เป็นแผลเป็นง่าย
มีแผนว่าจะสักอยู่ แต่อาจจะไม่ใช่สักยันต์หรือว่าอะไรอย่างนั้น ก็คือเป็นสักมินิมอล
เห็นตั้งแต่เด็กๆอะพี่ว่าว่าอาจารย์หนูเขาสักให้คนดังๆใช่ไหมพี่ตั้งแต่เด็กก็ดูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบงานศิลปะชอบรอยสักชอบชอบลายไทยอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ครับ ก็ตอบไปตามความไม่นี่นะ ดี ไม่รู้จักครับรู้จักแต่พวกอาจารย์เฉลิมชัยอะไรอย่างเงี้ย
ดีมันเป็นคนชอบปาร์ตี้
พูดเก่งมาก
มาก
พูดไม่ทัน
อินกับสิ่งที่เขาเขาชอบอะไรเงี้ยอย่างวาดรูปอะไรเงี้ยก็ไปในสุดสุดในทางที่เขาชอบอะไรเงี้ย
ดีมันจะเป็นคนแบบชอบสีสันเยอะๆจี๊ดๆมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะก็จะมีความสนุกสนานถ้าเป็นดีก็คือน่ะมีคำว่าซนกับสนุกสนานแน่นอน
เขามี passion มาก เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร เขารู้ว่า เออ ถ้าทำแบบนี้ เอาหยิบอันนี้มาจับคู่กับอันนี้ทำเป็นผลงานศิลปะแบบนี้ มันจะ work และซึ่งมันก็ work จริงๆ
อืม สวยงาม สวยงาม ไทยสไตล์
คุณดีมา ขออนุญาตออกแบบ ลายยันต์รูปภาพเกี่ยวกับยันต์ของอาจารย์ อาจารย์เลยบอก ลองออกแบบมาให้อาจารย์ดูหน่อย
หมายถึงว่ารูปกับยันต์รวมกัน
สวยมากไว้ที่บ้านคือไม่ไม่น่ากลัว
สนุกสุขสนและกำไพ
อีกหนึ่ง feel ที่เป็นแบบยันแปะบนผ้าแดง
อ่าอย่าง
อ่าอย่างนั้นน่ากลัว แต่ถ้าเป็นอันนี้มันมัน
ใช่
มันได้ความน่ารักอะ
อันนี้น่ารัก
ใช่
รู้สึกว่าดูแล้ว เอ้ยมันมุ้งมิ้งดีอะไรเงี้ย
มันเข้ากันหมดไง ไม่ว่าจะด้านพุทธศิลป์ ไม่ว่าจะด้านพุทธคุณ ครบหมดแล้ว
อาจารย์ต้องได้เห็นอาจารย์ต้องได้เห็นอันเนี้ยก็เลยขอไปหาเลยอาจารย์เป็นอะไรไหมครับถ้าผมจะเอา ยันนู่นนี่นั่นของอาจารย์โดยแค่หยิบยกยันบางส่วนเท่านั้นเองอ่าแล้วก็เอาภาพที่เกี่ยวข้องกับยันนั้นมาเขียนภาพประกอบใหม่โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายขนาดนั้นเราเปลี่ยนแค่สีสัน เส้นที่ให้มันดูรู้เรื่องขึ้นให้มันเคลียร์ขึ้นแล้วก็เนื้อเรื่องที่สอดแทรกมีความร่วมสมัยเข้าไปหน่อยใครดูก็เข้าใจง่ายมีความเป็น อ่า international มีภาษาอังกฤษภาษาจีนเข้ามาเพื่อบอกเล่าสู่คนทั่วโลกให้มันง่ายขึ้น
สายมูกับสายมี นึกออกไหมสายมีก็มีศิลปะมีอารมณ์ของอาจารย์สายมูคือเวทมนต์ก็จะได้อะไรที่มันแอบแอบแฝงด้วยด้วยด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีพระรัตนตรัยสองมูสองสายมาเจอกันโลกแตกแน่นอนแล้วเดี๋ยวนี้วัยรุ่นทุกคนก็ต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณพระ นี่ที่ไปที่มาของสายมูของมันต้องมูของมันต้องมี ในประเทศไทยต้องมี
มาช่วยกันผลักดันทั้งวัฒนธรรมของเราที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มันออกมาจับต้องได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความงมงายความเชื่ออย่างเดียวก็ได้เป็นของแต่งบ้านก็ได้เป็นอของตกแต่งร้านค้าก็ได้ เพราะว่าภาพมันบอกอยู่แล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร
ใช่งานในอนาคตแต่แต่ขายอนาคตไม่ใช่ขายปัจจุบันปัจจุบันให้บูชาแล้วไปดังในอนาคต แล้ววันนี้ ถ้าถามว่ามันดียังไง อาจารย์ศักดิ์ทุกคนเขารู้อยู่แล้วว่าอาจารย์หนูกันภัยหนุนดวงแต่นี่ไม่ใช่อันนี้หนุนดวงบ้าเลือด หนุนดวงดีเดือด ระห่ำ